ถ้าคุณไม่รู้ว่าตายแล้วไปไหน ชาตินี้คุณจะใช้ชีวิตแบบไร้ทิศทางค่ะ สวัสดีค่ะ พลอยนิตาเซสชั่นค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าตายแล้วไปไหน ตายแล้วเราดับศูนย์จริงๆหรือไม่ ตายแล้วเราจากโลกนี้ไปอย่างถาวรเลยจริงหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดค่ะว่าร่างกายนี้เป็นของเรา เรามีร่างกายอันนี้แค่ร่างเดียว และชาตินี้ชาติเดียวเกิดมาใช้ชีวิตให้คุ้มเอาให้มันให้สุดเหวี่ยงไปเลย เพราะตายแล้วมันจะดับศูนย์ เป็นความคิดที่ผิดค่ะ เพราะคนเราไม่ได้ตายแล้วดับศูนย์ ถ้าองค์ประกอบของร่างกายของเรามีกายและใจ สิ่งที่หลังความตายเราจะยังมีอยู่นั่นก็คือใจค่ะ ใจของทุกคนจะยังอยู่ ความรู้สึกยังอยู่ การรับรู้จะยังอยู่ The Greatest Secret ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่พูดเรื่องนี้เช่นกันนะคะ เขาบอกว่าความเชื่อหนึ่งที่กีดขวางไม่ให้คนเราได้พบสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือความเชื่อที่ว่าตัวเราคือร่างกายและจิตใจของตัวเอง การเชื่อว่าคุณคือร่างกายได้สร้างความหวาดกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมวลมนุษยชาติ นั่นคือการกลัวตายค่ะ พอมนุษย์เรากลัวตายเราก็จะรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นของเรา มันคือสิ่งที่มันหวงแหนที่สุด ใครจะทำอะไรก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่ปลงกับร่างกาย มันจะเหี่ยว มันจะหย่อนคล้อย มันจะเจ็บปวด ก็คือเป็นทุกข์ไปตามร่าง แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่ใช่เจ้าของร่างกายนี้ค่ะ ถัดไปเราจะยกตัวอย่างง่ายๆเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ก็คือปูเสฉวน ใครรู้จักปูเสฉวนบ้างคะ ปูเสฉวนที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ เขาก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เปลี่ยนกระดองไปเรื่อยๆ โดยที่แรกๆอาจจะเป็นเปลือกหอย อาจจะเป็นแก้ว อาจจะเป็นขวด หรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่อยู่ตามท้องทะเล ให้นึกตามแบบนี้ค่ะ สมมติว่าจิตใจของเราคือตัวปูเสฉวนค่ะ วันหนึ่งค่ะเราก็จะมีกระดองแบบหนึ่ง เมื่อเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆตามอายุขัยตามเวลาของกระดองชนิดนั้นเราต้องการจะเปลี่ยน หรือว่ามันถึงวาระที่จะต้องเปลี่ยน ปูตัวนี้ก็จะเปลี่ยนกระดองใหม่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ยังอยู่ก็คือปูเสฉวนยังเป็นตัวเดิมอยู่ เหมือนกันเลยค่ะ มนุษย์เราอะค่ะ จะมีจิตใจเดิม ที่สามารถเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนบริบท เปลี่ยนภพภูมิ ไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด แล้วทำไมเราถึงจำอดีตไม่ได้ ลองนึกภาพแบบนี้ค่ะ ถ้าปูตัวเนี้ยมีกระดองอยู่แล้วหนึ่งอัน ถึงวาระแล้วที่เขาจะต้องมีอีกกระดองหนึ่งเข้ามาใหม่ ซ้อนกันไปเรื่อยๆ เป็นสิบสิบอัน ถามว่าปูตัวเนี้ยจะสามารถใช้ชีวิตยังไง ที่จะต้องแบกทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาแล้ว ไม่ได้ถูกผลัดออกไป เก็ตไหมคะ จิตเราก็เช่นกันค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนภพภูมิ เปลี่ยนร่าง จะทำให้เราจำในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหน ศาสนาไหน ทุกคนมีวาระกรรมแบบเดียวกัน นั่นคืออยู่ในวัฏฏะสงสารและกฎแห่งกรรม ถามว่านกมาพูดเรื่องนี้ทำไม เพราะว่าไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตหรือว่าต้องการประสบความสำเร็จมากแค่ไหน เป้าหมายสูงสุดของทุกคนที่เป็นมนุษย์ ควรจะรู้ว่าตัวเองใช้ชีวิตในชาตินี้เพื่ออะไร และวางแผนให้กับตัวเองในภพภูมิถัดไปได้อย่างไร แล้วมันสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ทุกคนควรรู้ว่าหลังจากนี้เราจะต้องประกอบกรรมตัวเองยังไง กรรมก็คือการกระทำของเราหลังจากนี้จนไปถึงวาระที่เราคิดว่าน่าจะเป็นจิตสุดท้าย จิตสุดท้ายคือการใกล้หมดลมหายใจ มีใครรู้ไหมคะว่าตัวเองจะใกล้วาระหายใจตอนไหน ไม่มีใครรู้ ถ้าเราไม่เตรียมตัว เราก็จะไม่ต่างจากคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น วันหนึ่งเราโดนผลักตกน้ำ แล้วเราต้องการรอดชีวิต โอกาสที่เราจะว่ายน้ำเป็นนะวันนั้นน่ะ มันมีน้อยมาก ถามว่ามีไหมคนที่สามารถว่ายน้ำเป็นเลยในขณะที่ตกน้ำไปครั้งแรก มี แล้วเราสามารถขนาดนั้นไหมล่ะ แต่ถ้าเราเตรียมตัวก่อน เราจะไม่ประมาทในชีวิต แล้วก็จะวางแผนการใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุด เรียนรู้การใช้ชีวิตกับปัจจุบันขณะ ไม่ใช่อดีต ไม่ใช่อนาคต แต่อยู่เพื่อปัจจุบัน ถ้าถามว่าคือการใช้ชีวิตแบบมีสติใช่ไหม ใช่ แล้วสติคืออะไร สติคืออะไรคะ สติคือการรับรู้ค่ะ นี่คือความหมายของมัน รับรู้ รับรู้ ตอนนี้ ตอนนี้ เวลานี้ค่ะ คำถามกลับมาที่ตายแล้วไปไหน ขึ้นอยู่กับจิตสุดท้ายเรานึกคิดยังไง ขอยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ คนคนหนึ่งชื่อ A นะคะ และคนคนหนึ่งชื่อ B สองคนนี้เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนเหมือนกัน แต่คนที่ชื่อ A มีทางเดินชีวิตที่ตั้งใจเรียนขอทุนการศึกษา ตั้งใจเรียนช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน แล้วก็ช่วยหางานพิเศษทำ จนเขาสามารถประสบความสำเร็จโดยการเรียนจบส่งตัวเองเรียนจบได้ ทำงานเลี้ยงดูพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวได้ แต่อีกคนนึงเกิดมาในที่เดียวกันใกล้ๆกัน ติดยาเกเร เป็นภาระของพ่อแม่ เป็นภาระของสังคม สร้างความเดือดร้อน ทุบตีพ่อแม่ คนสองคนเนี้ยค่ะ เวลาจิตสุดท้ายเขาใกล้จะตายอะ ทุกคนลองทายสิคะ แค่นี้เราก็พอจะดูออกแล้วว่า ใครจะไปสู่ที่ที่ดี ใครจะไปสู่ที่ที่ไม่ดี ถูกไหมคะ ดังนั้นคำว่าไปสู่ที่ชอบที่ชอบหมายความว่ายังไง ที่ชอบที่ชอบของคนสองคนนี้เหมือนกันไหมคะ A ที่ชอบที่ชอบของเขาคือ เขาเป็นคนจิตดี เป็นคนที่ทำดีประกอบกรรมดี ที่ชอบที่ชอบของเขาจะต้องเป็นภพภูมิที่ดี แต่อีกคนนึงประกอบกรรมแต่ละอย่าง <laughs> ทุบตีพ่อแม่ติดยาลักขโมยชิงทรัพย์ฆ่าข่มขืน สิ่งที่เขาประกอบเหตุ ถ้าเปรียบเป็นสีของแต่ละคนเนี่ย คนนี้ให้สีอะไรคะ สีขาว คนนี้ให้สีอะไร สีดำ สองคนนี้ถ้าเขาตาย แล้ววันที่กำลังจะตาย จิตสุดท้ายมันจะประมวลผล wrap up เหมือนวิดีโอ wrap up เลย เหมือนเวลาเราไปแบบทำดูไฮไลท์งานตามอีเวนต์ต่างๆ แล้วมี wrap up น่ะ แบบนั้นเลย จิตสุดท้ายของคนเรามันจะมวลประมวลภาพแบบนั้นเลย เอ เนี่ยจะมีประมวลภาพที่แบบว่า โอ้โห ชาตินี้นะ ฉันทำกรรมดีกับพ่อแม่กตัญญู รู้คุณคนเป็นอย่างดี อีกคนนึงทำแต่ความชั่วมาทั้งชีวิตเลย วันที่ wrap up พร้อมกันนั่นแหละค่ะ คือจิตสุดท้าย สังเกตไหมว่าเวลาเราไปโรงพยาบาลหรือว่าเจอคนใกล้จะเสียชีวิต เขามักจะพูดเพ้อเจ้อก่อนที่เขาจะตาย นั่นเป็นเพราะอะไร เพราะสิ่งที่กำลังเห็นในจิตของเขาและในตัวของเขาเห็นก็คือ เขาเห็นนิมิตกรรมที่เป็น wrap up แบบนี้ค่ะ ประมวลผลมาให้เขาดูว่าเนี่ยคือตลอดชีวิตเธอสั่งสมสิ่งนี้เอาไว้ นั่นแหละ คนที่ขายหมูก่อนเขาตายเขาจะร้องเป็นเสียงหมูเลย เขาฆ่าหมูมาทั้งชีวิต เขาเห็นภาพหมูโดนเชือดฆ่าแล้วฆ่าอีกฆ่าซ้ำๆทำทุกวัน เขาเห็นภาพเหล่านั้นแน่นอน เพราะทุกคนมีที่ที่จะต้องไป ถามว่าที่ที่จะต้องไปของแต่ละคนนั้นไม่มีทางเหมือนกันแน่นอน ขึ้นอยู่กับอะไรหรอ ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำเราในปัจจุบันเนี้ย ตั้งแต่วันที่เราแวะแวะเกิดมาจนตอนเนี้ยที่ทุกคนดูคลิปอยู่ แล้วก็ตอนยาวไปถึงตอนที่เราใกล้จะละสังขาร คนเราอะค่ะ ไม่ได้มีโอกาสแก่ตายทุกคนหรอก เชื่อเถอะบางคนอะเดินออกไปข้างนอกอะฟ้าผ่าตัวแข็งแล้วก็ตาย บางคนออกไปปุ๊บขับรถทุกอย่างมันมันมันแวบเดียวเท่านั้นเอง แต่เราจะทำยังไงเพื่อจะคีปให้จิตสุดท้ายของเราค่ะ เห็นในภาพที่ดีของตัวเองให้ได้ แปลว่าคุณจะต้องมีความถี่ในการทำดี สั่งสมความดี ไม่ว่าจะกายวาจาใจ มาตลอดชีวิต มันถึงจะแบบเห็นแวบเดียวแล้วมันแบบใช่เลย เหมือนเราเห็นข้อสอบอะ พอเราอ่านมาหมดแล้ว ทะลุซ้อมมาหมดแล้ว เราเห็นแล้วเรากาได้เลย มันต้องแบบนั้นเลยมันต้องไม่มีเวลาคิดแล้ว โลกมนุษย์น่ะไม่ได้อยู่แค่ stand alone ที่แค่มีโลกมนุษย์นะคะ มันมี multiverse หลายๆ layer ที่ทุกคนพูดมีมนุษย์ต่างดาวจริงไหม มีนรกจริงมีจริงไหม สวรรค์มีจริงไหม ทุกคนเชื่อเถอะว่าในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตแล้วก็ฟังแล้วพูดอยู่เนี่ยค่ะ มันมีโลกคู่ขนานเสมอ แต่ timing ของเวลาในแต่ละโลกอ่ะ เขาไม่ได้มีเวลาเหมือนกับโลกมนุษย์นะคะทำไมเขามีอายุขัยไม่เท่าเรา ทำไมหนึ่งชั่วโมงของเราไม่เท่าหนึ่งชั่วโมงของเขา คำถามตายแล้วไปไหน ห้าภพภูมินี้ค่ะ ที่ดวงจิตของเราจะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกว่าวันหนึ่งที่เราจะเข้าใจในสังสารวัฏแล้ว เราจะแตกดับไปด้วยคำว่านิพพานค่ะ ภพภูมิแรกนะคะ ก็คือสวรรค์ค่ะ ภพภูมิที่สองค่ะ มนุษย์ค่ะ ภพภูมิที่สาม สัตว์เดรัจฉานค่ะ สี่ เปรตห้า สัตว์นรกค่ะ รู้ไหมคะว่าในบรรดาห้าอย่างเนี่ย โอกาสที่เราจะสั่งสมกรรมดีได้มากที่สุดอะอยู่ในภพภูมิของมนุษย์ ซึ่งก็คือพวกเรา มนุษย์เนี่ยมีโอกาสที่จะเลือกได้ว่าจะทำดีหรือทำชั่ว พูดดี พูดชั่ว เราสามารถเลือกได้หมดเลยขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกไหม เราจะฝึกตัวเองยังไงเพื่อให้เป็นคนที่สามารถสั่งสมความดีได้ไปเรื่อยๆ เราคิดว่า keyword หนึ่งที่มนุษย์ทุกคนควรทำก็คือการนั่งสมาธิค่ะ เพราะสมาธิอ่ะคือการทำให้จิตใจของคนเราอะค่ะเข้าถึงความสงบจากภายใน และเมื่อเราเข้าถึงความสงบสุขจากภายในแล้ว กิเลสที่เราจะทำสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น กิเลสที่เราจะทำให้กับตัวเอง หรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองมันก็น้อยลงค่ะ ความปกติมนุษย์มีห้าอย่างค่ะ ก็คือคนที่จะเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐได้เนี่ย จะต้องประกอบไปด้วยห้าอย่างนี้ก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์เป็นนิสัย ไม่ลักทรัพย์ขโมยของคนอื่นที่เราเขาไม่ได้อนุญาตเป็นนิสัย ไม่ผิดลูกผิดเมีย ไม่ประพฤติผิดในกามเป็นนิสัย ไม่พูดโกหก พูดปด พูดเพ้อเจ้อ พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดยุแยง พูดให้เขาแตกกันเป็นนิสัยไม่ดื่มของมึนเมาเป็นนิสัย ไม่สูบบุหรี่ ไม่ค้ายา ไม่เสพยา ไม่ติดการพนัน ไม่ทำอะไรที่เป็นอบายมุขอะค่ะ เป็นนิสัย ลองจินตนาการดูว่าเมื่อมนุษย์ทุกคนมีความปกติทั้งห้าแล้ว โลกใบนี้มันจะน่าอยู่แค่ไหน การที่เราสั่งสมทั้งห้าข้อนี้ แล้วก็ทำกรรมดีประกอบไปในแต่ละวันนะคะ ก็จะทำให้คนเราอะค่ะ สามารถฝึกจิตใจให้เราคิดดี พูดดี ไม่ประพฤติชั่ว ละชั่วกลัวบาปได้มากขึ้นค่ะ เมื่อคนเราเห็นความสำคัญของการมีชีวิตอยู่ เพื่อไม่ให้ตัวเองจากภพภูมิโลกนี้ไปในสิ่งที่ไม่ดี เราจะตระหนักถึงการทำความดีแม้ว่ามันจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ การรับรู้มีสติอยู่ณปัจจุบันเนี่ย เรากำลังทำอะไรอยู่เพื่อให้ตัวเองได้ไปอยู่ในภพภูมิแบบไหน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินในการแสวงหามัน เพราะมันเอาไปไม่ได้ สิ่งสำคัญที่สุดของการทำให้สุขภาพเราแข็งแรงก็คือการออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมคะ ถ้าเราให้ความสำคัญกับร่างกายแบบนั้น เราก็ควรให้ความสำคัญกับจิตใจเช่นกัน เพราะจิตดวงนี้แหละที่จะตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าเราจะไปไหนก็ตาม แม้ว่าเราจะจำได้หรือจำไม่ได้กับอดีตก็ตาม เขาจะไปกับเราเสมอค่ะ และร่างกายเนี้ยค่ะก็ไม่ใช่ของเรา มันจะเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆตามอายุขัยค่ะ วันหนึ่งเราจะต้องจากร่างกายนี้ไป วันหนึ่งเราจะต้องจากบ้านที่เราซื้อไป วันหนึ่งเราจะต้องจากรถที่เราซื้อไว้ วันหนึ่งเราจะต้องจากจากครอบครัวอันเป็นที่รัก จากจากทุกคนบนโลกใบนี้ไป สิ่งที่เราเหลืออยู่ก็คือคุณงามความดีนั่นแหละค่ะ เป็นเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นเองที่จะนำติดตัวไปได้ คลิปนี้อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการดำเนินชีวิตนะคะ ไม่ว่าทุกอย่างมันจะยากลำบากแค่ไหน ขอให้ทุกคนอยู่ในเส้นทางของความถูกต้อง และก็ความดีงามค่ะ เชื่อเลยค่ะว่าสิ่งที่เราทำไปแม้ว่ามันจะยากลำบากในการเดินบนเส้นทางของความดีและความเที่ยงตรงความยุติธรรม มันจะลำบากแค่ในเวลานี้ค่ะ และในอนาคตมันจะสบายแล้วก็ดีขึ้นอย่างแน่นอน ความดีที่ทุกคนได้ทำบุญกุศลที่ได้สั่งสมไม่สูญเปล่าไปอย่างแน่นอน ตราบใดที่เรายังอยู่ในกฎของวัฏสงสาร ยังมีผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังของเราเสมอโดยที่เรามองไม่เห็น แต่วันหนึ่งที่เราละสังขารไม่มีร่างกายนี้แล้ว วันนั้นทุกคนจะได้พบกับความจริง ซึ่งมันก็สายไปแล้วที่เราจะกลับมาแก้ไข ถ้าจะตั้งจิตทำตอนนั้น ก็มีแค่จิตเปล่าๆที่ไม่มีร่าง วันที่ไปอยู่ในร่างใหม่ภพภูมิใหม่ก็ลืมไปหมดแล้ว อย่าผลัดวันประกันพรุ่งที่จะสร้างความดีหรือว่าทำกุศลเล็กๆน้อยๆเลยค่ะ เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนพบกับความสุขในชีวิต และอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ